โดยเฉพาะตัวที่มี ดี เอ็ม เอ็กซ์ ในตัวนะครับ สามร้อย วัตต์แบบนี้หายากมากที่มีราคาต่ำกว่า สองหมื่น บาท เราได้นำออกมาใช้เองในสตูของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดหรือใช้ในสตูเนี่ยมานานเกือบ หนึ่ง ปีแล้วนะ เป็นแบรนด์ไฟที่รองรับไฟเนี่ยมีครบทุกประเภทเลย พัดลมเนี่ยเบามาก ลองเอาหูไปแนบฟังอย่างนี้นะครับ ก็จะแทบไม่ได้ยินเลย ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ไอชอบเหมือนกัน โอ้ชอบหลายอย่างเหลือเกินนะครับ เป็นแบรนด์ไฟ high-end ครับที่สามารถสู้กับตลาดในประเทศไทย มือซ้ายจับหู มือขวาจับข้อล็อก คลาย ปรับองศา จากนั้นก็ล็อก ทำให้เราเนี่ยสามารถค้นพบผลลัพธ์ใหม่ๆได้ จากการเล่นปรับแสงผ่านแอปมือถือ ทำงานคนเดียวก็ได้อะไฟ LS Coolcam มีความน่าสนใจที่ตรงไหนบ้าง เดี๋ยวไอจะมารีวิวให้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ผมไอจาก Aiman Studio ในคลิปนี้ไอจะมารีวิวไฟ LS Series Coolcam ครับ เป็นแบรนด์ไฟ High-end ที่เพื่อนๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาสักเท่าไหร่ แต่เขาเนี่ยเป็นที่รู้จักและนิยมใช้ในฝั่งยุโรปซะมากกว่า เป็นแบรนด์ไฟที่รองรับไฟเนี่ยมีครบทุกประเภทเลย ทั้งไฟกำลังสูงที่เป็นแบบ Bowens ที่อยู่ตรงหน้านี้ และไฟ แอล อี ดี Panel ไฟแท่ง ไฟ แอล อี ดี ขนาดเล็ก และ Accessory เนี่ยมีมาครบเลยครับ พร้อมที่จะจัดไฟได้ทุกรูปแบบทั้งในสตูดิโอและ Outdoor นะครับ สเกลเล็ก สเกลใหญ่เนี่ยได้หมดเลย ไฟ Coolcam เนี่ยจริงๆ เราได้นำออกมาใช้เองในสตูของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดหรือใช้ในสตูเนี่ยมานานเกือบ หนึ่ง ปีแล้วนะ เพื่อที่จะพิสูจน์ให้มั่นใจนะครับ ว่ามันโอเคจริงๆ มีคุณภาพและไม่มีปัญหา และที่อยู่ตรงหน้าไอนะครับ เป็นรุ่น สองร้อย เอ็กซ์ กับ สามร้อย เอ็กซ์ ไฟ LS Coolcam เนี่ยเหมาะกับเพื่อนๆที่ต้องการจะยกระดับจากไฟแบรนด์ธรรมดาเนี่ยให้อยู่ในคุณภาพสูงในระดับ high-end ซึ่งก็เป็นแบรนด์ที่ไม่ได้น้อยหน้าเลยจากแบรนด์เจ้าตลาดที่มีอยู่แล้วในประเทศไทย และที่สำคัญคือราคาก็ถูกกว่าครับ มีลูกเล่นฟังก์ชันที่น่าสนใจหลายอย่างที่เพื่อนๆเองเนี่ยก็อาจจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ไฟ LS Coolcam มีความน่าสนใจที่ตรงไหนบ้าง เดี๋ยวไอจะมารีวิวให้ในคลิปนี้ครับ ในซีรีส์ Coolcam เนี่ยจะเป็นไฟกำลังสูงที่เป็นแบบ Bowen Mount นะครับ มีตั้งแต่ หนึ่งร้อย วัตต์จนถึง หกร้อย วัตต์ แต่ที่อยู่ตรงหน้าไอนะครับ เป็นรุ่นที่ไอเลือกมาจะรีวิวในคลิปนี้ เป็น สองร้อย เอ็กซ์ กับ สามร้อย เอ็กซ์ ตัว สองร้อย เอ็กซ์ เนี่ยจะกำลังไฟจริงๆแล้วก็คือ สองร้อยยี่สิบ วัตต์ และ สามร้อย เอ็กซ์ กำลังไฟของเขาคือ สามร้อยสิบ วัตต์นะครับ เป็นกำลังไฟในขณะที่ไอคิดว่ามีโอกาสนำมาใช้จัดไฟบ่อย ที่จะถ่ายวิดีโอในลักษณะนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอพูดหน้ากล้อง เอ็ม วี เพลง หนังสั้นนะครับ ในสเกลแบบ production ระดับกลาง สองตัวนี้เนี่ยก็แทบจะรองรับในทุกๆงานแล้ว ก็น่าจะมีโอกาสหยิบออกมาใช้บ่อยนะครับ เพื่อนๆสามารถดูรีวิวในคลิปนี้เนี่ยเป็นตัวไกด์เทียบกันได้นะครับ เพราะว่าตัว หนึ่งร้อย สี่ร้อย และ หกร้อย เนี่ยก็จะมีฟังก์ชันลูกเล่นและ body เนี่ยไม่ได้ต่างกันมากครับ ไฟในซีรีส์นี้นะครับ ทุกรุ่นเลยจะเป็นแบบ bicolor ก็คือเป็นไฟสีขาวและปรับอุณหภูมิแสงได้ตั้งแต่ สอง องพันเจ็ดร้อย ถึง หกพันห้าร้อย เคลวิน คือสามารถใช้ในโหมดที่เป็นไฟสีขาวธรรมดา หรือจะใช้ในโหมดที่เป็นไฟโทนร้อน อุณหภูมิต่ำๆนะครับ เป็นไฟสีส้มๆเนี่ยปรับได้ทุกขนาดเลย ความสว่างก็จะแปรผันตามกำลังไฟของเขานะครับ ยิ่งตัวเลขรุ่นของเขาเนี่ยสูง ความสว่างก็จะยิ่งสูงตามครับ อย่างรุ่น สามร้อย เอ็กซ์ ตัวนี้ก็จะสว่างกว่ารุ่น สองร้อย เอ็กซ์ ครับ มาพร้อมกับลูกเล่นเอฟเฟกต์ไฟที่ปรับได้ถึง สิบเอ็ด แบบ เป็นลูกเล่นเอฟเฟกต์ที่มีโอกาสใช้ค่อนข้างบ่อยนะครับ ในการถ่ายหนังสั้นหรือซีน role play นะครับ จะมีเอฟเฟกต์หลักๆที่ใช้บ่อยค่อนข้างครบครับ แล้วก็สามารถปรับรายละเอียดของเอฟเฟกต์ได้อีก เช่นในเรื่องของความถี่รูปแบบของเอฟเฟกต์นั้นๆ ยกตัวอย่างเช่นเอฟเฟกต์ฟ้าผ่าเนี่ยก็จะมีฟ้าผ่าหลายๆแบบ มีจังหวะหลายๆแบบ แล้วก็ปรับความถี่ความเร็วของเอฟเฟกต์ได้ ก็คือมีความละเอียดในการปรับเอฟเฟกต์ได้นั่นแหละ คือสามารถเอาไปใช้ในงานที่มีความซีเรียสได้มากขึ้น และที่สำคัญครับ อันนี้คือจุดขายเลยก็คือในรุ่น สามร้อย สี่ร้อย และ หกร้อย เนี่ยจะเป็นระบบ ดี เอ็ม เอ็กซ์ ในตัว คือที่ด้านใต้ของเขานะครับ จะมี pin Input และ Output ที่สามารถนำไปต่อกับระบบ ดี เอ็ม เอ็กซ์ ห้าหนึ่งสอง ได้ ในการควบคุมไฟผ่านบอร์ดนะครับ ตรงนี้สำคัญมากเลยนะ เพราะว่าถ้าเป็นแบรนด์อื่นๆเนี่ยที่เป็นระบบ ดี เอ็ม เอ็กซ์ แบบเนี้ยจะมีราคาที่ค่อนข้างสูงกระโดดไปไกลเลยนะครับ แต่ในซีรีส์ Coolcam นี้เนี่ยให้ระบบนี้มาด้วยนะครับ ในราคาที่ไม่ได้แพงไปกว่าแบรนด์คู่แข่งเลย และคุณภาพที่การันตีได้แน่ๆอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือความถูกต้องและความเที่ยงตรงของแสงของเขานะครับ ซึ่งการันตีด้วยค่า ซี อาร์ ไอ คือค่าความถูกต้องที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาสูงถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเขาก็จะมีเครื่องวัดของเขาที่ผ่านมาตรฐานมานะครับ และค่า ที แอล ซี ไอ ซึ่งเป็นความถูกต้องที่มองเห็นผ่านกล้องนะครับ สูงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และในบางรุ่นเนี่ยก็เป็นค่าที่สูงกว่าแบรนด์คู่แข่งด้วยนะครับ สำหรับการปรับไฟเนี่ยโดยพื้นฐานแล้วจะทำได้ สาม แบบครับ ก็คือปรับไฟผ่านตัวควบคุมที่หลังไฟของเขาได้เลย สอง ก็คือปรับผ่านแอปครับ และ สาม ก็คือปรับผ่านรีโมท แต่ตัวรีโมทเนี่ยจะต้องซื้อเพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ไอมองว่าไม่จำเป็นนะ เพราะว่าไหนๆเราก็ปรับผ่านมือถือได้แล้วเนี่ยมันเป็นแบบไร้สายอยู่แล้ว รีโมทของเขาเนี่ยก็เลยอาจจะไม่จำเป็นครับและแบบที่สี่ครับสำหรับไฟที่เป็นรุ่น สามร้อย วัตต์ขึ้นไปนะครับ ตัว สามร้อย สี่ร้อย และ หกร้อย เอ็กซ์ เนี่ยจะมีระบบ ดี เอ็ม เอ็กซ์ ในตัวเนี่ยที่เราจะสามารถปรับไฟผ่านบอร์ด ดี เอ็ม เอ็กซ์ ได้ครับ ไอเชื่อว่าในหลายๆทีมหลายๆกองเนี่ยก็จะมีนิสัยการทำงานที่ต่างกัน บางทีมเนี่ย work smart ครับทำงานแบบฉลาดเอามือถือมาเชื่อมต่อไฟทั้งหมด แล้วก็ปรับผ่านไฟไม่ต้องลุกไปไหนแบบนี้ก็สะดวก ยังไงปรับผ่านแอปบนมือถือเนี่ยก็สะดวกกว่าและบอร์ด ดี เอ็ม เอ็กซ์ ครับ แน่นอนเป็น professional มืออาชีพนะครับ การใช้ไฟที่ล็อกตำแหน่งไว้แล้วก็ควบคุมผ่านบอร์ด ดี เอ็ม เอ็กซ์ เซตเป็นซีนหลายๆแบบได้ ก็จะเหมาะกับห้องสตูดิโอที่ต้องการเปลี่ยนซีนบ่อยๆ หรือใช้ในห้องข่าวที่มีความมืออาชีพ บางคนเนี่ยชอบที่จะเดินไปปรับไฟผ่านตัวไฟที่ด้านหลังเลย ซึ่งก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับ Coolcam นะครับ เพราะว่า หน้าจอของเขาเนี่ยออกแบบมาให้สามารถมองเห็นได้ชัด ไม่ว่าจะมองจากด้านข้าง หรือมองจากด้านล่างเฉียงขึ้นไปเนี่ยก็จะเห็นหน้าจอ แอล อี ดี ตัวเลขเนี่ยได้ชัดเจนเลย ก็จะรองรับหลายรูปแบบการใช้งาน แล้วแต่ว่าเราเนี่ยถนัดการทำงานในรูปแบบไหน ก็เลือกรูปแบบการปรับไฟแบบนั้นได้เลยครับจากประสบการณ์ที่ไอได้ใช้ไฟบางรุ่นมาเนี่ยเวลาเดินไปปรับไฟที่อยู่สูงๆนะครับก็จะมีโอกาสต้องหยิบเก้าอี้มาวางปีนขึ้นไปปรับนะครับถึงจะปรับแบบนั้นได้ แต่สำหรับ Coolcam เนี่ยอันนี้คือจุดเด่นอย่างหนึ่งของเขานะครับที่หน้าจอของเขานะครับมีความคมชัดออกแบบมาให้ใช้งานได้อย่างสะดวกตอบโจทย์ มาดูในส่วนของการออกแบบกันบ้างนะครับ ตัว แอล เอส Series Coolcam เนี่ยได้ดีไซน์ไฟออกมาที่มีความล้ำเหมือนกันนะครับ รูปทรงปราดเปรียว ดูไม่โบราณไม่เชยอ่ะ และที่สำคัญก็คือวัสดุของเขาเนี่ยจะเป็นโลหะ metal เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในตัวของ frame body ของเขา และก็ข้อต่อต่างๆ ซึ่งความเป็นโลหะของเขาเนี่ยจะมาพร้อมกับน้ำหนักที่อาจจะหนักกว่าแบรนด์อื่นๆนะครับ แต่ได้มาพร้อมกับความแข็งแรงนั่นเอง ถ้าเพื่อนๆได้ลองสัมผัสได้จับเล่นดูนะครับ ตรงนี้ก็จะรู้สึกได้ทันทีเลยถึงความแข็งแรงคงทนของเขา วัสดุที่เป็นโลหะ นะครับ มีความหนาแน่น แล้วก็เพื่อนๆอาจจะตั้งคำถามว่า เอ้ย อย่างนี้เนี่ยจะทำให้การใช้ไฟมันร้อนกว่าปกติหรือเปล่า จะสามารถเอามือมาสัมผัสได้ไหม ตรงนี้ก็บอกเลยนะครับว่าไม่มีปัญหา เพราะว่าด้านในของเขาเนี่ยจะมี heat sink ขนาดใหญ่ที่เป็นตัวนำความร้อนเพื่อระบายออกมาผ่านทางด้านบนที่เป็นรังผึ้งของเขานะครับ เราก็จะสามารถจับไฟที่ด้านข้าง ด้านบนหรือจับที่หูจับของเขาได้ พร้อมพัดลมระบายอากาศที่ปรับได้ถึง สี่ แบบนะครับ ก็คือปรับในระดับเบากลางสูงและในโหมด auto ซึ่งไอก็จะแนะนำให้ใช้ในโหมด auto ก็ได้ เพราะเขาจะ detect ความร้อนให้ แล้วก็ปรับระดับพัดลมให้เหมาะสมกับความร้อนที่มีอยู่ และพัดลมของเขาเนี่ยเงียบมากเลยนะครับ อันนี้เป็นจุดขายของเขาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เคลมว่าพัดลมเนี่ยเบามาก ลองเอาหูไปแนบฟังอย่างนี้นะครับ ก็จะแทบไม่ได้ยินเลย ทำให้การทำงานใน production ที่ซีเรียสเรื่องเสียงเนี่ยไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าเสียงของเขาเนี่ยค่อนข้างเงียบมากอย่างตอนนี้ที่ถ่ายวิดีโออยู่นี้นะครับ ก็ได้ใช้ไฟ Coolcam ทั้งเซตเลยนะ ทั้งตัว key light fill light rim light แล้วก็ background ที่อยู่ด้านหลัง Coolcam หมดเลย ลองเงียบดูนะครับ ไม่มีเสียงจากไฟเลยนะครับ มีแต่เสียง ambient ที่เป็นเสียงแอร์ ไม่มีเสียงพัดลมจากไฟเลยนะ ซึ่งเราสามารถใช้ได้นานต่อเนื่องหลายชั่วโมงทั้งวันก็ไม่มีปัญหานะครับ นอกจากการใช้วัสดุที่เป็นโลหะที่เสริมความแข็งแรงในการออกแบบแล้ว อีกหนึ่งการออกแบบที่ฉลาดมากๆที่ไอชอบสำหรับไฟ Coolcam นะครับ ก็คือตัวปรับไฟของเขานะครับ ตรงนี้ที่เป็นตัวล็อกแบบข้างเดียว แล้วก็เป็นด้ามยาวออกมาให้เราถือได้ถนัด คลายล็อกแบบนี้มือซ้ายเนี่ยจับที่หูของเขาเนี่ยจับได้ถนัดมือ แล้วเราก็สามารถที่จะปรับก้มเงยไฟ ให้ระบบนี้มาด้วยนะครับ ในราคาตามที่เราต้องการได้อย่างละเอียดนะครับ แบบ smooth มากนะครับ พอได้องศาแล้วก็แค่ล็อกแบบนี้ และที่ด้านใต้ของเขานะครับ ส่วนที่เป็น holder lamp ที่เอาไปเสียบกับขาตั้งไฟเนี่ย ตรงนี้เนี่ยก็เป็นเหล็กทั้งดุ้นเลยนะทำให้เวลาที่เราล็อกไฟเนี่ยสามารถล็อกได้แน่นไม่ต้องกังวลนะครับ กับน้ำหนักของมันบางทีเราอาจจะต้องหมุนแน่นหน่อย แต่ด้วยความเป็นโลหะเนี่ยมันทำให้มันไม่แตก มันทำให้มันแข็งแรงนะครับ ล็อกได้แน่น แล้วก็ทนกว่าที่เป็นแบบพลาสติกครับ และถ้าสังเกตนะครับ จะเห็นว่าตัว สามร้อย เอ็กซ์ เนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าตัว สองร้อย เอ็กซ์ ตรงนี้ก็แปรผันตามขนาดของกำลังวัตต์เลย ถ้าเราจะใช้ไฟที่สว่างกว่า ก็อาจจะต้องพกขนาดของไฟที่ใหญ่กว่า แล้วก็ตามมาด้วยน้ำหนักที่มากขึ้นครับ สำหรับไอเนี่ยในการทำงานระดับมืออาชีพเนี่ยบางครั้งเรื่องน้ำหนักก็ไม่ใช่ปัจจัยที่สำคัญไปกว่าความมั่นคงแข็งแรง ในการเป็นโลหะเนี่ยไอคิดว่ามันก็ตอบโจทย์นะครับที่ได้ออกแบบตัว frame body แล้วก็ข้อต่อในหลาย ๆ ส่วนที่เป็นโลหะ เพื่อที่จะรองรับน้ำหนักในการล็อกได้แน่นยิ่งขึ้นนะครับ ตัวล็อกเนี่ยก็จะมีความแข็งแรงมากกว่า ในซีรีส์ Coolcam เนี่ยก็จะเป็นข้อล็อกแบบนี้ทุกตัวเลยครับ อีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของเขาเนี่ยที่แบบโคตรชอบเลยนะครับ ก็คือเวลาที่เราจะเสียบปลั๊กไฟเข้าไปเนี่ย ตรงนี้เขาจะเป็น port แบบ pin นะครับ ที่เราสามารถเอาสายไฟเสียบเข้าไปได้อย่างแน่น แล้วก็มีเกลียวล็อกนะครับที่เป็นโลหะเนี่ยหมุนล็อกเข้าไปได้อีกชั้นหนึ่งทำให้สายตรงเนี้ยแทบจะไม่มีโอกาสที่จะหลุดออกมาได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดสำคัญในการใช้ไฟสตูดิโอนะ และอีกหนึ่งความฉลาดของเขาเนี่ยที่ออกแบบมาอย่างตอบโจทย์นะครับ คือเขาจะมีสายสลิงมาให้ด้วยนะครับกับอะแดปเตอร์ตามแง่งต่างๆเนี่ยของขาตั้งไฟ เราสามารถเอาสลิงเนี่ยไปคล้องได้เลย เพื่อช่วยรับน้ำหนักของอะแดปเตอร์ไม่ให้น้ำหนักเนี่ยไปดึงที่หัวปลั๊กของเขาทำให้การใช้งานไฟที่หัวปลั๊กเนี่ยถนอมแล้วก็ใช้งานได้นานยิ่งขึ้นสำหรับไฟรุ่นอื่นๆที่เสียๆกันนะครับ อาจจะไม่ได้เสียที่หัวไฟอย่างเดียว แต่ว่าเสียที่ตัวไฟเลยที่เป็น port นะครับ เวลาที่เราใช้งานไฟเนี่ยเสียบเข้าไป แล้วมันดึงจากตัวอะแดปเตอร์มาเป็นเวลานานๆ มันจะทำให้ตัวปลั๊กไฟของตัวไฟเนี่ยมันหลวมครับ มันเสียได้ เวลาเปลี่ยนเนี่ยก็อาจจะต้องเปลี่ยนทั้งบอร์ดเลย แต่ตรงนี้จะไม่เป็นปัญหาสำหรับไฟ LS Coolcam อย่างแน่นอน ตรงนี้ก็จะเป็นการ save การใช้งานให้ใช้ได้นานยิ่งขึ้น ที่ผ่านมาที่เราได้ใช้ไฟนะครับ เราก็ต้องประยุกต์กันเองนะ บางทีจะต้องเอาสายไฟไปคล้องรับน้ำหนักของอะแดปเตอร์ไม่ให้หัวไฟเนี่ยมันดึงลงมาแล้วเสียนะครับ ซึ่งมันก็โอเคขึ้นแหละ แต่ภาพที่ออกมาเนี่ยมันไม่สวยนะครับ เวลาที่เราไปทำงานให้ลูกค้า หรือว่าสายไฟที่ที่ทำอย่างนั้นนานๆเนี่ยมันอาจจะเกิดความเสียหายที่ปลอกหุ้มสายไฟได้ อันนี้ก็เป็นการออกแบบที่เข้าใจผู้ใช้งานจริงนะครับ แล้วก็แก้ปัญหานี้ไปได้อีกข้อหนึ่ง ไฟซีรีส์ Coolcam จะมีมาตรฐานการต่อ Light Modifier แบบ Bowen Mount นะครับ คือเราสามารถนำ softbox นำตัวแปลงแสงแบบต่างๆเนี่ยเข้ามาเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับ เป็นแบบมาตรฐาน วิธีการปลด Bowen เนี่ยก็ง่ายมากๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ไอชอบเหมือนกัน โอ้ชอบหลายอย่างเหลือเกินนะครับ โดยปกติที่เราใช้ไฟเนี่ยไฟจะอยู่ด้านบนใช่ไหม เขาได้ออกแบบให้ตัวคลายล็อกเนี่ยอยู่ด้านล่าง แล้วก็เป็นแง่งที่เราเนี่ยคลำหาได้ง่ายมากเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ตามองก็ได้ เอามือคลำๆไปก็เจอแล้วนะครับ เราดันเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็หมุนเอาออกได้เลย สามารถที่จะเปลี่ยน softbox เปลี่ยน light modifier ได้อย่างสะดวกแล้วก็รวดเร็ว และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เขาได้ออกแบบให้ตรง แอล อี ดี เนี่ยมีกระจกปิดครอบอีกชั้นหนึ่งเพื่อป้องกันแมลงและป้องกันสิ่งต่างๆเนี่ยที่จะไปขีดข่วนทำให้ แอล อี ดี สีเหลืองเนี่ยเกิดความเสียหายได้ เพราะในวัสดุทั้งหมดเนี่ย แอล อี ดี เนี่ยน่าจะเป็นส่วนประกอบที่มีราคาน่าจะแพงที่สุดแล้วของไฟตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เขาก็จะมีการป้องกันอย่างดีนะครับ ผ่านกระจกครอบอีกชั้นหนึ่ง เพราะว่าถ้าเราใช้งานไปนานๆนะครับ ไฟ แอล อี ดี ที่มันร้อนเนี่ยแล้วเราเก็บใส่ในกระเป๋าทันที อาจจะทำให้กระเป๋าผ้าเนี่ยที่ไปสัมผัสกับ แอล อี ดี เกิดละลายแล้วก็ติดไปกับ แอล อี ดี นะครับทำให้ไฟเกิดความเสียหาย อันนี้ก็จะเป็นอีกจุดเด่นหนึ่งของซีรีส์ Coolcam นะครับ ลองไปเช็คดูว่าไฟที่เราใช้อยู่เนี่ยมีกระจกครอบแบบนี้หรือเปล่านะครับ ความเป็น Bowen Mount เนี่ยจะสามารถต่อกับ Light Modifier หรือตัวแปลงแสงได้ทุกรูปแบบเลย ทั้ง softbox ทรงต่างๆ ตัว Reflector ตัวโปรเจคเตอร์ที่สร้างแสงเงาลวดลายต่างๆ ทำให้ไฟตัวเนี้ยสามารถแปลงแสงมีลูกเล่นได้หลายรูปแบบ และที่ด้านใต้ของเขานะครับก็จะมีช่องเสียบร่มด้วยสำหรับเอาร่มเนี่ยมาเสียบเพื่อใช้งานในลักษณะของการบอนสะท้อนร่มนะครับ หรือส่องไฟที่ทะลุร่มออกไป ก็จะเป็น Light Modifier รูปแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับสำหรับการใช้งานนอกสถานที่นะครับ แอล เอส Coolcam ก็จะมี Accessory อย่างหนึ่งที่ทำให้เราใช้ข้างนอกได้สะดวกมากขึ้น Power Station จะเป็นตัวที่เราสามารถเอาแบต V-mount เนี่ยเสียบเข้าไป แล้วก็เชื่อมต่อสายจาก Power Station เนี่ยเข้าไปยังไฟสตูดิโอของเรา สามารถเอาแบต วี เก้าสิบเก้า หรือ V-mount ที่มีอยู่แล้วเนี่ยมาใช้ร่วมงานกันได้เลยนะครับ เสียบปุ๊บสองข้างต่อกับไฟใช้ข้างนอกได้ยาวๆหลักชั่วโมงเลยครับ ไฟซีรีส์ Coolcam ทุกขนาดเนี่ยจะรองรับการเชื่อมต่อใช้งานกับ Power Station ของตัว Coolcam เองได้ ในราคาไม่แพงครับ แค่ หกพัน กว่าบาท เหมือนกับเสียบไฟบ้านเลย เพียงแต่เราต่อจาก Power Station เนี่ยเข้าที่พอร์ตนี้ ก็สามารถใช้ข้างนอกได้นะครับ ในที่ที่ไม่มีปลั๊กไฟ โดยปกติเนี่ยถ้าเราเปิดไฟไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถใช้งานได้เป็นหลักชั่วโมงเลยครับ อีกฟังก์ชันที่น่าสนใจของ แอล เอส Coolcam เนี่ยก็คือแอปพลิเคชันของเขาครับ ที่สามารถใช้งานได้อย่างเสถียร สามารถปรับไฟผ่านแอปบนมือถือได้ เวลาใช้งานนะครับ โหลดแอป Light Real ขึ้นมา แล้วเราเปิดไฟชื่อของไฟเนี่ยจะโผล่ขึ้นมาบนหน้ามือถือเลยให้เรากดเชื่อมต่อได้อย่างง่ายดาย ไม่ยุ่งยากซับซ้อนนะครับ เราสามารถที่จะปรับไฟแบบ หนึ่งต่อหนึ่ง ของใครของมัน หรือจะกรุ๊ปรวมแล้วก็ปรับพร้อมๆกันทีเดียวก็ได้ เดี๋ยวไอทำให้ดูนะครับ อย่างตอนนี้ไฟ Key Light Fill Light Rim Light นะครับ รอบๆเนี่ยได้ต่อกับมือถือของไอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนตั้งชื่อได้นะครับ เป็นชื่อที่เราเข้าใจว่าตำแหน่งนี้คือ Key Light นะ ตรงนี้คือ Fill Light ตรงนี้คือ Rim Light อย่างเงี้ยครับ เวลาที่เราปรับไฟมันก็จะได้กดเข้าไปถูกอันนะครับ ไม่ผิดพลาด Key Light กดเข้าไปปุ๊บ ตอนนี้เปิดอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อุณหภูมิ ห้าพันหกร้อย ไอจะปิดดู นี่นะครับ สามารถที่จะเลื่อนความสว่างปรับได้เลย หรือจะปิดสวิตช์ก็ได้ ปิดเปิดแบบนี้ได้เลยนะครับ ปรับทีละหน่วยนะครับ กดบวกลบก็ได้ หรือจะใช้นิ้วลากเลยก็ได้เหมือนกัน ข้างล่างก็คืออุณหภูมิแสง หรือเราจะปรับเป็นตัวเลขเปอร์เซ็นต์ preset ที่เขามีอยู่แล้วก็ได้นะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ห้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อย่างนี้นะครับ ตรงที่เป็น linear exponential S curve อะไรพวกนี้เนี่ย มันจะเป็นความเร็วของตัวเลขที่จะไหลเวลาที่เราปรับไฟผ่าน dimmer ที่ด้านหลัง เวลาที่เราหมุนไฟเนี่ย เราจะให้ตัวเลขมันวิ่งเร็ววิ่งช้า วิ่งต่อเนื่องเนี่ย เรามาปรับที่รูปแบบของกราฟตรงนี้นะครับ ถ้าสมมุติเราปรับ exponential เนี่ย เวลาที่เราหมุนแรกๆ มันจะหมุนทีละหนึ่ง สอง สามช้าๆ พอหมุนไปสักพักมันแบบมันจะวิ่งเร็วขึ้น อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะ ตรงนี้ไม่ได้สำคัญครับ ถ้าจะเอากลางๆก็ปรับเป็น linear ก็ได้ มันก็จะไหลขึ้นไปอย่างต่อเนื่อง อ่ะ มันก็จะใช้แบบปกตินั่นแหละ ถัดมาครับ ซี ซี ที หรืออุณหภูมิแสงนะครับ เราก็สามารถเลื่อนปรับได้เลย ว่าจะเป็นแบบโทนร้อนสีส้มนะครับ สีขาวก็ ห้าพันหกร้อย เคลวิน หรือจะปรับขึ้นไปจนถึง หกพันห้าร้อย มันก็จะออกแบบฟ้าฟ้าฟลูออเรสเซนต์นะครับ สามารถปรับตรงนี้ได้เลย โดยปกติเวลาที่ไอถ่ายวิดีโอพูดหน้ากล้องเนี่ย ก็จะใช้ไฟสีขาว ห้าพันหกร้อย เค เท่านี้ครับ อันนี้ก็คือหน้าการปรับไฟสำหรับไฟหนึ่งตัวนะ ซึ่งเอฟเฟกต์ทั้งหมดจะมีอยู่ สิบเอ็ด เอฟเฟกต์นะครับ ก็คือเอฟเฟกต์ pulsing pulsing เนี่ยก็คือไฟกระพริบแบบนี้นะครับ กระพริบแบบดื้อๆเลย เราก็สามารถปรับ speed ได้ สอง เอฟเฟกต์ fire หรือว่ากองไฟนะครับ เหมือน camping อ่า สาม เอฟเฟกต์ ที วี เอฟเฟกต์ lighting หรือฟ้าผ่า อ่า เอฟเฟกต์ที่ห้าครับ bad bulb หรือว่าหลอดไฟเสีย ไฟก็จะแบบกระพริบกระพริบอย่างนี้นะครับ เอฟเฟกต์ที่หก ปาปารัสซี่ เหมือนมีคนแอบถ่าย เอฟเฟกต์ที่เจ็ด เอฟเฟกต์ เอส โอ เอส นะครับ ขอความช่วยเหลือ จะกระพริบแบบเป็นจังหวะอย่างนี้นะครับ เอฟเฟกต์ที่แปดครับ Firework หรือว่าพลุนั่นเอง ก็จะเหมือนแบบไฟกระพริบปุ๊บ แล้วค่อยๆอ่อนลงมา เหมือนจุดพลุอยู่ด้านบนประมาณนี้นะครับ เราก็เลือกอุณหภูมิให้มันเหมาะสมได้ครับ เอฟเฟกต์ที่เก้า Explosion หรือว่าระเบิดนั่นเองนะครับ บูม แล้วก็ค่อยๆอ่อนลงมานะครับ เหมือนระเบิด เอฟเฟกต์ที่สิบครับ breathing หายใจนะครับ เหมือนแบบ <laughs> breathing อาจจะเป็นแบบจังหวะใกล้ตายนะครับ ค่อยๆสว่างค่อยๆมืด แล้วก็สุดท้ายครับ เอฟเฟกต์ที่สิบเอ็ดนะครับ Twinkle เอฟเฟกต์ Twinkle นะครับ มันก็จะแบบกระพริบเหมือนอยู่ในปาร์ตี้ เราเลือกอุณหภูมิได้อีก ประมาณนี้ครับ ครบแล้วทั้ง สิบเอ็ด เอฟเฟกต์กลับมาโหมดปกติก่อนนะครับ อันนี้ก็คือหน้าหน้าหนึ่งนะครับ ที่ปรับไฟตัวตัวหนึ่ง ถ้าเราจะปรับไฟตัวอื่นก็กดเข้าไปที่ตัวที่สองนะครับ ชื่อ Fill Light อย่างเงี้ย แล้วก็สามารถปรับแยกได้อีก เดี๋ยวไอลองปิดไฟ Fill Light ดูนะครับ เนี่ย ภาพนี้ก็โอเคนะครับ มีไฟ key light กับ rim light แค่ สอง ตัว ปิด fill light ไปแล้ว มันก็จะเป็นแบบ low key high contrast นะครับ มีเงาเยอะหน่อย ก็ใช้ได้เหมือนกัน ถ้าไอลองเปิด fill light ขึ้นมา มันก็เป็นอีกแบบหนึ่ง เห็นไหมครับ เวลาที่เราใช้แอปบนมือถือในการปรับไฟเนี่ย เราก็สามารถทำงานคนเดียวได้ มีหน้าจอมอนิเตอร์อยู่ด้านหน้าอีกสักตัวหนึ่ง เราสามารถที่จะเล่นการปรับแสงได้เลยว่า เราอยากได้ไฟแบบผลลัพธ์ยังไง เออ แบบสว่างทั้งภาพ หรือให้มันมีเงาเยอะหน่อย ทำให้เราเนี่ยสามารถค้นพบผลลัพธ์ใหม่ๆได้ จากการเล่นปรับแสงผ่านแอปมือถือ ทำงานคนเดียวก็ได้อะ เดี๋ยวกดออกไปปรับตัว rim light บ้างนะครับ ที่อยู่ด้านหลัง ตอนนี้ใช้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ rim light คือแสงที่พาดเข้ามาด้านหลังเนี่ยทำให้เกิดริ้วแสงตรงนี้นะครับทำให้ภาพมีมิติ ใช้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ลองปรับเพิ่มขึ้นมา บางคนอาจจะชอบ rim light แบบเด่นๆแบบนี้เลยก็ได้แบบจ้าซะเหลือเกินแบบนี้ครับ หรือว่าแบบถ้าปิด rim light ไม่มี เราก็สามารถเทียบผลลัพธ์ได้ว่าเฮ้ยถ้าเรามีไฟแค่สองตัวนะครับ ไม่มี rim light ภาพมันก็จะเป็นแบบนี้ เปิด rim light มาสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นแบบนี้ หรือเปิดแรงๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ rim light ที่ชัดแบบนี้นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะกรุ๊ปไฟเข้าด้วยกัน แล้วก็กดทีเดียวมีผลกับไฟทุกตัวนะครับ เราเข้ามาในเมนูด้านล่างที่เขียนว่า All นะครับ ปุ๊บ นี่เวลาเราปรับไฟนะครับ เช่นปิดไฟ มืดหมดเลย นี่นะครับ ปิดไฟ Coolcam ทุกตัวก็มืดแบบนี้นะครับ ถ้าเปิดสวิตช์ไฟขึ้นมาตึ๊ดเดียวนะครับ สวิตช์เดียวก็จะมีผลทั้งหมด ปรับอุณหภูมิแสง หกพันห้าร้อย เค สองพันเจ็ดร้อย เค ปรับความสว่างได้ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง ร้อย แต่ในความเป็นจริงเนี่ยเราจะไม่เปิดความสว่างที่มันเท่ากันแบบนี้นะครับ มันก็อาจจะผิดหลักการจัดแสงหน่อยนะครับ อาจจะขาดเงา มันอาจจะไม่สวยเนาะ ในรูปแบบนี้อาจจะได้ใช้ในบางโอกาสที่เราทำโฆษณาแบบที่เราต้องการแบบปิดไฟทั้งหมดแล้วก็เปิดไฟทั้งหมดทีเดียวอะไรแบบเนี้ย อันนี้ก็จะมีประโยชน์ครับ นอกนี้เนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะอัปเดตเฟิร์มแวร์ของไฟ Coolcam ทุกตัวผ่านแอปบนมือถือได้เลย เขาจะมีแจ้งเตือนขึ้นมาเลยนะครับ เวลาที่มีซอฟต์แวร์ให้อัปเดตสำหรับไฟรุ่นนั้นๆ และนี่ก็คือฟังก์ชันทั้งหมดของไฟ LS Coolcam นะครับ มาถึงจุดนี้แล้วเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย ราคาเท่าไหร่ สำหรับรุ่น สองร้อย เอ็กซ์ สองร้อยยี่สิบ วัตต์นี้นะครับ จะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ในขณะที่ตัว สามร้อย เอ็กซ์ สามร้อยสิบ วัตต์ จะมีราคาที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท เป็นราคาที่ถูกแล้วก็คุ้มมากๆเลย ถ้าเราเอาฟังก์ชันสเปคไปเทียบกับแบรนด์เจ้าตลาดที่มีอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้คุ้มค่าไม่น้อยหน้าไปกว่าใคร โดยเฉพาะตัวที่มี ดี เอ็ม เอ็กซ์ ในตัวนะครับ สามร้อย วัตต์แบบนี้หายากมากที่มีราคาต่ำกว่า สองหมื่น บาท แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องคุณภาพเลยนะครับ บริการหลังการขายและการรับประกัน การันตีโดย Aiman Studio นะครับ ตัวแทนจำหน่ายที่ถูกแต่งตั้งโดยโรงงานอย่างเป็นทางการเจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับ ถ้าหากว่าซื้อไปแล้วมีปัญหาแค่ไม่กี่วันเนี่ย ก็เปลี่ยนตัวใหม่ให้เลย หรือถ้าใช้งานไปนานๆนะครับ มีเสียหายตรงไหนก็ส่งกลับมาซ่อมให้ เรามีอะไหล่นะครับ และในระหว่างที่รอซ่อมเนี่ย เราก็จะมีตัวสำรองให้เอาไปใช้ในระหว่างที่รอซ่อมด้วย ซ่อมเองรับผิดชอบเองรับประกันเองโดย Aiman Studio นะครับ และตัวแทนจำหน่ายของเราทุกเจ้านะครับ ก็สามารถซื้อได้จากทุกร้านค้านะครับ ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายของ Aiman Studio ก็จะมีการรับประกันและการรับผิดชอบที่เหมือนกันครับ LS Coolcam ผ่านการทดสอบใช้งานมานานถึง หนึ่ง ปีนะครับ โดยพวกเราเอง Aiman Studio ผ่านการทดสอบผ่านมาตรฐานอุตสาหกรรมมอกในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยครับ ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ซึ่งสามารถนำไปใช้งานนำไปจำหน่ายได้อย่างถูกต้องนะครับในประเทศไทย เพื่อนๆสามารถสบายใจในเรื่องของคุณภาพ แล้วก็มาตรฐานของไฟ Coolcam ที่จำหน่ายโดย Aiman Studio ได้เลยครับและนอกนี้นะครับเรายังเปิดรับตัวแทนจำหน่ายสำหรับร้านค้าร้านไหนที่สนใจจะนำไฟ LS Coolcam เนี่ยไปจำหน่ายวางไว้ที่หน้าร้านของท่านนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาที่ Aiman Studio ได้เลยครับสำหรับใครที่สนใจไฟ LS Coolcam นะครับก็สามารถเข้ามาทดลองเล่นทดลองใช้ก่อนได้ที่หน้าร้าน Aiman Studio เปิดทุกวัน search map มาได้เลย นอกนี้ไอก็ยังมีบริการจัดเซตสตูดิโอสำหรับถ่ายภาพถ่ายวิดีโอและ live stream อย่าลืมกดติดตามไอเพื่ออัปเดต gadget และสาระดีๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ